สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ผมทอน Arter นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมา test เสียงธนูนะครับ ก็จะมีธนู2คันนะครับงานนี้เนี่ยเป็นงานสั่งใบนะ ก็อันนี้จะเป็นคันผมนะ อันนี้เขาสั่งใบ นะครับเดี๋ยวมาดูคันแรกก่อนนะ คันแรกนี่เป็น120เซนแนว120เซน เขา25นะครับอันนี้จะเป็นใบประมาณ10มิล นะใบใหญ่หน่อยนะครับ ไหมใช้เป็นเบอร์9นะครับ6เส้นนะครับลักษณะเขาก็ประมาณ25เนาะ เขาเบอร์9นะครับเป็นแบบเจาะรูนะครับหัวขี้ผึ้ง เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับสำหรับใบแรก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เทสให้ฟัง2ใบเลยนะครับ ก็งานธนูนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ย1คันเนี่ยผมจะให้ไป2ใบนะครับ ใบที่2นี่ก็ ผมทำให้แบบว่า เล็กกว่าใบเมื่อกี้นะประมาณ1มิล แต่ว่าระยะเขาทุกอย่างก็คือเท่ากันนะ เขา25เท่ากันเลย นะครับแต่ว่าใบนี้เนี่ยเล็กกว่าใบเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง นะครับเพื่อต้องการให้เสียงมันแบบ ไปแหลมกว่าใบเมื่อกี้หน่อย อันนี้ก็เป็น ทางพัทลุงนะครับส่งมา สั่งมานะครับ บอกว่าอยากลองธนูอีสานนะครับ อันนี้เขาไปใส่ว่าว140เซนนะครับ เดี๋ยวเขาชั่งให้ดูนะก็คือว่าวเขาน่าจะใส่ได้แค่คัน120นะครับ ก็เลยจัด120ไปให้ นะไอคันนู้นเนี่ยใบนู้นเนี่ยก็ส่งพัทลุงนะ ช่วงนี้พัทลุงมาแรง ช่วงนี้พัทลุงมาแรงนะครับ ส่วนใบนี้เนี่ยน่าจะประมาณ9มิลนะเมื่อกี้เนี่ย10มิล ใบนี้ประมาณ9มิลใบเล็กกว่านะครับ เสียงก็จะออกฟ้าผ่ากว่า นะเจียวจ้าวกว่านะครับอันนี้ผมก็ ถักไว้นะถักไว้ให้2ใบเลย นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงใบนี้นะครับ ประมาณนี้ สำหรับ คันเล็กนะ120 เซนนะครับ ผ่านไปด้วยดี นะครับจวดๆเลย นะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูคันใหญ่ นะ อันนี้เนี่ยไม่ได้สั่ง ทั้งคัน นะอันนี้เนี่ยสั่งแค่ใบนะครับ ก็งานสั่งใบผมก็จะมีคันสำรองให้นะครับจริงๆแล้วไซส์ นี้เนี่ยผมจะไม่ได้ทำนะคือผมทำสูงสุดเนี่ย ใส่คันได้แค่คัน150นะครับสำหรับ แต่ว่าใบนี้เนี่ยเขาสั่งมาว่า จะเอาไปใส่ธนูประมาณ160 170นะ ผมก็เลยนะครับ ทำเขาแค่125นะครับเพราะว่าปกติเราจะทำเขาประมาณ30นะครับสำหรับว่าว150เซนผมจะใช้ประมาณเขา30ตรงนี้ ทีนี้เขาจะเอาไปใส่คัน160ใช่ไหม เราก็ หักออกไป5เซนนะข้างละ5เซน มันก็จะเหลือเขา125นะครับ มันก็จะใส่เขา จะใส่ธนูคัน160ได้เขา30ไม่งงนะ ไม่งงนะ อันนี้เดี๋ยวจะฟังเสียงนะว่าเสียงมันจะออกประมาณไหนนะครับ งานใบนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะ เขามันจะสั้นหน่อยนะ รอบหมุนมันก็อาจจะเสียงไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ เนื่องจากเขามันสั้นนะครับ มันก็ต้องลองเอาไปดูนะ สำหรับคันของท่านนะครับ160 170นะน่าจะใส่160พอดีนะครับเดี๋ยวมาฟังอีกใบหนึ่ง นะอีกใบหนึ่งนี่ก็จะเป็นใบ ใหญ่เหมือนกันเลยนะครับเป็นใบ12 มิลเท่ากันเลย นะครับ จะมาเทสเสียงให้ดูนะครับว่า ได้ไปเนี่ยเสียงมันดังนะไม่ใช่ว่าได้ไปแล้วเสียงไม่ดังนะเพื่อเวลาเอาไปใส่คันท่านแล้วมันเสียงมันไม่ดังนะครับ เดี๋ยวจะมาหาว่าเราทำไม่ดังนะครับ เราก็ต้องเทสเสียงให้ดูนะครับ ทุกคันนะผมจะเทสให้ทุกใบนะ จริงๆก็ผมถนัดคันประมาณ140นะ140นี้จะทำบ่อยนะครับเป็นไซส์ที่ค่อนข้างถนัด เหมาะมากเลยแหละนะธนู140ค่อนข้างจะ ถนัดนะครับ เดี๋ยวมาฟังใบที่2นะครับ เท่ากันเหมือนกันเลยนะครับ เขาประมาณ25สำหรับใส่คัน150อันนี้ก็ถักให้เหมือนกันเหมือนเดิมเป๊ะนะครับหัวขี้ผึ้ง นะใบ12มิลเต็มใบเหมือนใบเมื่อกี้เลย นะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับงาน ธนู นะครับก็สั่งได้เรื่อยๆนะครับสั่งได้เรื่อย ก็รับทำตลอดนะถ้าไม้ไม่หมดนะ ถ้าไม้มันหมดหรือว่า ไม่พอทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็พอได้อยู่นะครับก็สั่งมาได้เรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ